รักเก่านะฮะ อะไร นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอนพอยัง ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ฮะ ทำไมเจอตัวจริงหล่อมากเลย วันนี้มาเป็นไอ้ใช่ไหม เอาหน้าใช่ไหมให้มาอะไรอ่ะ ไม่ใช่นะโอเคโอเคพูดเล่นพูดผิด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 โทษที ครับอาทิตย์ละวัน ฉันรักเธอเหลือใจจะหา ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมีใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน จ๋า หยุดเสียใจวันที่ฉัน อย่าเสียใจ นักเลย ฉันก็เคยเสียรักอกหักมา เสียใจช้ำใจทุกวันเวลา คิดเคยจะฆ่า ตัวเองมาแล้วหลายที่ เพลงให้บางกะปิ กินยาผิดซองเหรอฮะ เรื่องจริงป่ะครับกินยาผิดซองเหรอฮะ ทั้งคันรถเลยครับ สองคันเลยครับดีนะคนขับไม่ได้กินด้วยนะไม่งั้นไม่ถึงนะแม่ จะถ่ายรูปเหรอครับแม่ขอบคุณครับ กินยาผิดซองเลยฮะไปอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกของวิลลี่ เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่แม่ ถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวมันจะคำมันจะแปลก พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามตอนอายเขินจมูกน้องน้องมันสอระพงเหลือเกินวันก่อนมีคนเอิญว่าไอ้เบิร์ดธงชัยแม่นบอกติดอะไรเนี่ย เอาละตังติดแล้วเรื่องใหญ่แล้วเรื่องเงินเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่แล้ว พันไว้เลย หลวงพ่อรวยแหละครับให้สักเพลงหนึ่งนะฮะ ร้องไงนะหลวงพ่อรวย หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอ โอเคอ่ะเพลงไรอ้อยคอยรัก ไร อ้อยแห้งเช้า เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนโอสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยา คา โอเคนะ อะไรนะ อะไรนะขออีกทีหนึ่ง รักหมดใจ คนไหนขอคนแม่ขอ ร้องไงนะ ร้องไม่เป็นนะดิติดไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ นะจำไว้เดี๋ยวจำไว้ชุดทหารเนี่ย คนสุดท้ายเนี่ยเขาขอเพลงมาเนี่ยเจ้าของโฉนดที่ดินนะ โทษว่าผิด ใช่ไหม ที่ไม่ หล่อ นมมอซอ ยิ่งนัก รักเธอไม่ได้ ไม่มองหน้ามองตากันเลยอะ มองหน้ามองตากันหน่อยสิ ฮะคิดถึงก็เลยไม่อยากมอง ไม่อยากมองเพราะคิดถึงใช่ไหม แล้วนี่ถ้าไม่เจอกันปีหนึ่งนี่ไม่มองไม่เหลียวแลกันเลยอะ แต่ว่าคิดถึง ลองไหนจบหน่อยมันไม่จบเพราะสิจำไม่ได้ ไม่ร้องนานเลยจำไม่ได้ จำได้แค่นี้ อะไรนะ โฉนดกำลังเซ็นอยู่เซ็นวันละตัวขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับตังล่วงแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับแม่ ขอถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะฮะ จ๋ามารับลูกทุ่งเหรอหอมเอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระดินเคล้ากลิ่นกองฟาง ขอบคุณครับมา